วันนี้นะครับทางคุณอิงเนี่ยเขาออกมาพูดเนาะเกี่ยวกับเรื่องประเด็นของดราม่าว่าเฮ้ยทำไมช่วงสงกรานต์ไม่อยู่ ผู้คนก็ลุม ทัวร์ไปหาคุณอิงบอกว่าโปรโมทเป็นประธานซอฟต์พาวเวอร์ทำไมไม่อยู่เที่ยวสงกรานต์หายไปไหนที่ฮ่องกงนู่นนี่เขาก็จริงๆอ่ะคุณอิงเขา plan เรื่องนี้ไว้นานละหมายถึงว่าไปพักผ่อนอ่ะกับครอบครัว หนึ่งลูกเขาหยุดสองเนี่ยเขาก็อยากจะให้ทุกคนอ่ะเข้าใจว่าเฮ้ยเขามีหลายบทบาทเนาะ ไม่ใช่แบบทำงานแบบอย่างเดียวนะอาจจะต้องมีบทบาทของการเป็นหัวหน้าพรรคเอ่ย มีบทบาทของการเป็นแม่เป็นภรรยาดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วสิ่งที่เติมพลังของเขานั่นก็คือครอบครัว อันนี้เราก็ไม่ได้เข้าข้างคุณอิงนะแต่คุณอิงเขาเลี้ยงลูกเอง เขาเป็นคนเลี้ยงลูกเอง แบบเลี้ยงจริงๆอ่ะเลี้ยงจริงๆเอง มันก็เลยทำให้แบบ ไม่ว่างไงคือถ้าสมมติว่าใครมีลูกอ่อนอ่ะหรือเลี้ยงลูกเองอ่ะก็จะรู้ว่าแบบ เหนื่อยอันที่สองก็คือลูกเขาเล็ก ก็หลงสิคะ หลงลูกไงเธอ ก็อยากจะใช้เวลาในช่วงชีวิตที่ลูกอะเติบโตมาอย่างเต็มที่อันนี้เราเข้าใจคุณอิงนะ แล้วช่วงเวลาช่วงที่เขาไปก็เป็นช่วงเวลาที่ลูกแบบไม่ได้เรียนนะเขาก็อยากอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาในครอบครัว ก็ประมาณนี้นะแต่ว่างานสงกรานต์ก็ดี งานสงกรานต์ก็ดีจริงๆเราก็ว่าคุณอิงไม่ต้องอยู่ก็ได้ไหมนะ ใจคุณอิงอยู่ทำอะไรอะ นึกออกไหมล่ะเขาก็แบ่งงานกันไปแล้วเรียบร้อยรัฐมนตรีก็อยู่ท่องเที่ยว คุณอิงหายไปสักคนหนึ่งงานก็เลิศเลิศเหมือนเดิม คือจะให้คุณอิงไปร้องเพลงกับพี่ตูนเหรอหรือ ไม่ต้องอยู่ก็ได้ก็แบ่งงานให้เป็นเนาะ ประมาณนี้จ้า